กล่องพัสดุตีคืนจากลูกค้านะครับ
ได้
สันกล่องตรงนี้ยุบนะครับ แต่เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดู ทุกอย่างน่าจะโอเคนะครับขอแกะด้านตูดนะครับ แกะให้ลูกค้าดูนะครับ ดูว่ากล่องด้านในจะยุบเสียหายไหมนะ
开刀他ออกมาหมดเลย
อันนี้นะครับ มันจะมีกรุอยู่ด้านในเห็นไหม มันจะยุบแค่ด้านกล่องด้านในแล้วเราก็จะกรุไว้อีกชั้นหนึ่งครับ ประมาณนี้ ส่วนกล่องด้านในนะครับ ก็จะห่อบับเบิ้ลไว้
那个我们好像他不做这个啊，
นี่นะครับ
不是不是，我意思说
สภาพกล่องกิบๆนะครับ
做
กล่องในไม่ยุบนะครับ ตัวหลอก ตัวนี้เป็นโบกา
ตัวนี้ตัวจริงของเราอยู่ตรงไหนไม่ให้ปลอม
แต่หนูให้น้องเดินมาหา
เออ